ช่วงนี้พาท่านผู้ชมมาดูการลงทุนของบริษัท UAC Global จำกัดมหาชนนะคะ ปีนี้ค่ะ ขยายการลงทุนไปสู่พลังงานสะอาดมากขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรงไฟฟ้าชุมชน EV Charging Station การซื้อขายคาร์บอนเครดิตนะคะ รวมถึงการผลิต RDF มาเป็นเชื้อเพลิงนะคะ และเดินหน้าขยายการลงทุนด้านปิโตรเลียมด้วยนะคะ มาคุยกับ CEO ค่ะ คุณชัชพล สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ คุณชัชพลครับ ปีนี้ธุรกิจพลังงานสะอาดรุกยังไงบ้างคะ
เริ่มต้นปีมาเนี่ยเราก็ได้รับ PPA นะครับโรงไฟฟ้าชุมชนพืชพลังงานที่ภูผาม่าน นะครับขนาด 3 เมกะวัตต์
โรงไฟฟ้าชุมชนภูผาม่านที่ขอนแก่นได้รับ PPA แล้ว
ครับ
แล้วจะจ่ายไฟเข้าระบบได้เมื่อไหร่คะ
โรงแรก 1.5 เมกะวัตต์เนี่ยภายใน Q3 ปีนี้ แล้วก็ตั้งใจว่าโรงที่ 2 อีก 1.5 เมกะวัตต์เนี่ยก็จะเป็น Q4 ปีนี้
UAC จะขยายธุรกิจไปสู่การขายคาร์บอนเครดิตด้วยเป็นยังไงคะ
มันก็จะมีแพลตฟอร์มอันหนึ่งนะของกลุ่มทางปตท.ก็ชื่อว่า REC นะครับ REC REC เป็นแพลตฟอร์มในการซื้อขายคาร์บอนเครดิต
ค่ะ
เราก็นำโครงการเราที่มีอยู่นะครับเป็นโรงไฟฟ้าโซล่าเป็นโรงไฟฟ้าที่แม่แตงรวมทั้งโรงไฟฟ้าอนาคตก็คือที่ขอนแก่นเนี่ยนะครับเข้าไปขึ้นทะเบียนกับ REC แล้วก็สามารถซื้อขายไฟฟ้าเป็นเมกะวัตต์ของ REC ได้
คือหมายถึงว่า UAC เอาโรงไฟฟ้าพลังงานสะอาดของตัวเองไปรวบรวมแล้วก็ไปขายที่แพลตฟอร์ม
ใช่ ครับ ของกลุ่มปตท.ที่เรียกว่าไมคาวีเราเป็นผู้ขายนะครับก็จะมีผู้รับซื้อทั่วโลกนะครับมาใครที่สนใจอยากจะมาซื้อเหล็กก็สามารถซื้อผ่านแพลตฟอร์มนี้เราก็เป็นหนึ่งในคนที่เป็นผู้ขาย
ค่ะ ค่ะ ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นรุกเข้าไปสู่ธุรกิจคาร์บอนเครดิตนะคะเป็นธุรกิจที่ไปตามเทรนด์โลกนั่นเอง
ครับครับ
ด้านของ EV Charging Station ล่ะคะ
EV เราก็มีการลงทุนร่วมกับ partner เรานะครับบริษัท QTC นะครับตอนนี้เราทำแล้วเสร็จไปแล้ว3สถานีนะครับแล้วก็มีโครงการที่ UAC เองลงทุนเองนะครับตั้งอยู่ในพื้นที่ EECI
จะเห็นภาพ UAC เนี่ยรุกเข้ามาด้านของพลังงานสะอาดมากขึ้น ในฟากของธุรกิจเคมีภัณฑ์ที่เป็นเมนธุรกิจของ UAC เองเนี่ยเห็นว่ามีการขายบางส่วนด้วย เพื่อที่จะประกาศตัวชัดเจนว่ามาทางพลังงานสะอาดไหมคะ
ครับ การที่เราขายหุ้นใหญ่นะครับในธุรกิจการผลิตกาวลาเท็กซ์เนี่ยเราได้ partner ที่ดีจากทางอิตาลีเข้ามาแล้วก็เขามีความแข็งแรงในเรื่องของโน้ตฮาวเรื่องของเทคโนโลยีแล้วก็เรื่องของตลาดในต่างประเทศ
ค่ะ
ซึ่งอันนี้เนี่ยผมว่ามันก็เข้ามาเสริมกันนะครับเรามีจุดแข็งในประเทศมีโรงงานผลิตที่ดีเขาก็ขยายตัวมาจากยุโรป
แล้วเขาก็ทำการตลาดไปทั่วโลก
ใช่แล้วเขาจะมี new product ที่เป็น green chemical เยอะซึ่งถ้าให้เรา develop เองเนี่ยมันก็ต้องใช้ทุนใช้เวลาเยอะจากเดิมถือ100นะฮะแล้วก็ลงมาอยู่ที่
ใช้เวลา
30% ผมว่าโอกาสในการขยายธุรกิจเนี่ยผมเชื่อว่าไซส์ธุรกิจมันจะขยายขึ้นเยอะมากครับ
การผลิต RDF นะคะที่สปป.ลาวคืบหน้าแค่ไหน
แผนแรกของเราที่ นครหลวงเวียงจันทร์เนี่ยตอนนี้อยู่ระหว่างการติดตั้งเครื่องจักรเดือนพฤษภาคม ก็น่าจะเริ่มทดสอบเดินเครื่องผลิตได้ทันที
ค่ะ
นะครับก็ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่ UAC คงจะมุ่งเน้นต่อไปนะครับในการผลิตเชื้อเพลิงสะอาด
ตัว RDF นี่เราผลิตและเราขายให้ที่ไหนคะ
นะครับ โรงปูนซีเมนต์ของกลุ่ม SCG เขาต้องการลดการใช้ถ่านหินอยู่แล้ว
ค่ะแล้วตัว
นะครับ
RDF ที่เวียงจันทร์เนี่ยเราได้ขยะ จากไหนสัมปทานจากไหนเป็น landfill เดิมหรือว่าเป็นขยะใหม่ยังไงคะ
มีทั้งสองส่วนนะครับคือที่นครหลวงเวียงจันทร์เนี่ยเขาจะมีที่ทิ้งขยะอยู่บ่อเดียวนะครับคือที่เราได้สัมปทานเราได้45 ปี
45 ปี
45 ปีก็ที่นครหลวงเวียงจันทร์เนี่ยมันมีขยะเก่าอยู่นะครับก็หลายแสนตันซึ่งก็เพียงพอนะครับแล้วทุกวันเนี่ยก็จะมีขยะใหม่เข้าไปวันละ400 ตัน
ค่ะ
นะครับเพียงพอสำหรับการผลิต RDF เราตั้งเป้าว่าปีแรกเนี่ยจะผลิตวันละ120 ตัน
แสดงว่ากลางปีนี้ก็จะมี RDF เชื้อเพลิงสะอาดเนี่ยของ UAC นะคะเข้าไปสู่โรงปูนของ SCG ที่เวียงจันทร์นั่นเอง
ครับครับ
นะคะ ด้านของธุรกิจปิโตรเลียมนะคะต้องบอกว่าพอพูดถึง UAC พูดถึงปิโตรเลียมอาจจะไม่คุ้นเคยปีนี้เดินหน้ายังไงคะ
อันนี้ก็เป็นธุรกิจอีกด้านหนึ่งนะครับเป็นด้านหลักของ UAC ซึ่งเราเริ่มทำมาตั้งแต่ปีที่แล้ว นะครับเราก็เป็นผู้รับสัมปทานผลิตปิโตรเลียมบนพื้นที่บนบกนะครับในพื้นที่ L10 L11 อำเภอกงไกรลาชจังหวัดสุโขทัย
ค่ะ
ปีที่แล้วเราเปิดหลุมผลิตที่ L11 แล้วก็ตั้งใจว่าภายในเดือนเมษาเนี่ยเราจะเริ่มผลิตที่หลุม L10 คือแหล่งอรุโณทัยซึ่งก็คิดว่ายังมีศักยภาพอยู่เยอะนะครับแล้วก็ตั้งเป้าว่าเราจะเริ่มผลิตให้ได้แล้วก็พยายามทำให้ทั้งสองพื้นที่เนี่ยมีการผลิตปิโตรเลียมคือน้ำมันดิบเนี่ยอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ ถ้าพบแหล่งน้ำมันดิบในประเทศไทยเพิ่มมากขึ้นก็ช่วยลดการนำเข้าจากต่างประเทศนั่นเองนะคะฟังคุณชัชพลพูดแล้วเนี่ยเราจะเห็นธุรกิจใหม่ๆของ UAC ที่หลากหลายมากขึ้นแล้วก็ไปตามเทรนด์โลกนะคะปีนี้ตั้งเป้ารายได้เป็นยังไงบ้าง
รายได้เราก็น่าจะเติบโตนะครับอย่างต่อเนื่องปีนี้ก็คิดว่าจากโครงการที่ขอนแก่นที่จะต้องเริ่มผลิตจากโรงงาน RDF เข้ามาเนี่ยผมเชื่อว่าใน portfolio ของ UAC น่าจะโตประมาณสัก 15% ครับ
เอาละค่ะวันนี้ได้รู้จักกับ UAC มากขึ้นแล้วนะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะเดี๋ยวพักสักครู่ค่ะจึงได้กลับมาค่ะ